ทุกโครงการวิจัยนะครับก็มุ่งเพื่อได้องค์ความรู้และส่วนมากองค์ความรู้ก็จะเป็นสมบัติของสาธารณะนะครับ ก็คือต้องเผยแพร่ ทีนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่ว่าใช้เงินส่วนตัว ก็ของงบประมาณนะครับ และมักได้รับสนับสนุนจากแหล่งทุนที่เขาเรียกว่าสปอนเซอร์นะครับ หรือ Finance Funding Agency ต่างๆ ก็ต้องมีการจัดการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายนะครับ ว่ารับมาเท่าไหร่จ่ายไปเท่าไหร่เมื่อไหร่ด้วย item อะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีระบบจัดการเนี่ยก็เป็นเรื่องลำบากทีเดียวครับ บทที่ สามสิบแปด ก็เลยพาดูโมดูลหนึ่งนะครับ ที่เอามาเพื่อการนี้คือ FMS Financial Management System เราก็มาที่นี่แล้วก็คลิก Easy Module นะครับ แล้วก็ Shopping เอาเลย มันอยู่ใน Public นะครับ Shopping เอาเป็นรูปเหรียญพวกนี้แหละนะครับ แล้วก็ใส่ Get เลย แล้วก็คลิก Easy Module เนี่ยครับ ก็เปิดเลยเนี่ยก็มีประมาณนี้เอาง่ายๆนะครับ ส่วนทั้งหมดนี้มันเป็น Easy Form แล้วก็ Easy Widget ที่มาจัดการว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ยปรับแก้ได้หมดนะครับ เพราะว่าระบบการเงินของแต่ละที่ก็ก็ต่างกันนะครับ บางที่ก็บอกว่าต้องอิงกับระบบของโรงพยาบาล ต้องอิงกับระบบของมหาวิทยาลัย อะไรพวกนี้ครับ ต้องไปปรับ อันนี้เป็นกลางๆนะครับ กลางๆก็คือเบื้องต้นนี่จะต้องเลือกโปรเจกต์ก่อนนะครับ นี่โปรเจกต์ การได้มาซึ่งโปรเจกต์ก็คือตรง create project นี่แหละนะครับ ก็คือชื่อโครงการ เป็นโครงการวิจัยประเภทไหนก็แก้ไขได้หมดนะครับ พวกเนี้ยมันเป็น easy form หัวหน้าโครงการระยะเวลา ตรงนี้อาจจะมีหลายโครงการฝ่ายการเงินนะครับ เรื่องนี้เขาก็จะได้จัดการได้อย่างเป็นระบบนะครับ พอมีชื่อโครงการเสร็จเนี่ยมันก็จะเป็น drop down list ให้ที่นี่ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะมีรายละเอียดขึ้นให้นะครับ รายละเอียดขึ้นให้เนี่ย เห็นไหมครับ ก็ตามนี้เลย ซึ่งมีอันนึงก็คือ report นะครับ มันจะมีให้แบบนี้ก็คือเริ่มเมื่อไหร่งวดที่ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะครับ รายจ่าย แล้วก็รายจ่ายนะครับ แล้วก็งวดเป็นงวดงวดอันนี้คือตัว report ตัว report นะครับ เดี๋ยวดูเป็นได้ด้วยข้างล่างนะครับ คราวนี้อันนั้นแล้ว report มาจากไหนตรงนี้ครับ add เลย มีใบสำคัญรับเงินกับใบสำคัญจ่ายเงินเห็นไหมครับ ตัวใบสำคัญรับเงิน รับมางวดไหนก็ใส่ไปตามนี้ว่าโครงการอะไรนะครับ มีไอ้ หนังสือตัวเลขที่อ้างอิงอะไรต่ออะไรนะครับ ในใบ ใบรับตามอันนี้คือกลางๆนะครับ ได้รับเงินเป็น งวดเป็นงวดแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ เท่าไหร่รายการไหนเท่าไหร่รายการไหนเท่าไหร่เนี่ยมันใส่เป็นตัว list ไว้ที่นี่นี่คือเรื่องของรายรับนะครับ พอรายรับเสร็จก็มาที่รายจ่าย ก็มีจ่ายเมื่อไหร่ก็ใส่ไปนะครับ เพราะมีรายรับรายจ่าย อันนี้คือทำแบบ manual นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่า จะ integrate เข้ากับตัวโมดูล ที่แบบว่าถ้าสมมุติ item ที่จะต้องมีรายการจ่าย เช่น จ่ายค่าตอบแทนอาสาสมัครในเรื่องอะไร จ่าย ค่าตอบแทน Data Manager ในการคีย์ข้อมูลมาจาก site ไหน ฟอร์มละเท่าไหร่ ถ้ามีตรงนั้นชัดเจนแล้วเราก็ผูกตรงนี้ผูกฟอร์มนะครับ ตรง item item ของรายจ่ายเนี่ย เข้ากับกิจกรรมได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะต้องมีการ set up แต่ว่า นี่คือบทท้ายๆแล้วนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิด Developer ที่ประจำโครงการถ้า ได้รับมอบหมายก็น่าจะมีไอเดียที่จะเริ่มทำได้นะครับในการ integrate เพราะนั้นเมื่อมี กิจกรรมพวกนั้นก็ไม่ต้องรอที่จะทำเป็นแบบ manual ที่นี่นะครับ มันมารอเลยที่เพียงที่จะกดกด approve อย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็กระทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็น สอง ส่วนนะครับ create project แล้วก็รายรับรายจ่าย พอเสร็จแล้วก็เก็บเกี่ยวเลย นะครับ แต่ละโปรเจกต์โปรเจกต์ก็ได้รับจัดการ ง่ายๆแบบนี้ก่อน นะครับ อยากจะแนบเป็นเอกภาพเอกสารถ้ามันยังคงใช้พวกกระดาษอยู่ ก็ย่อมกระทำได้ก็ ในสำนักงานก็จะ clean clean ค้นง่ายนะครับ ทุกอย่างกระดาษก็เก็บเป็นภาพ แล้วก็เก็บไว้ได้อย่างยาวนานนะครับ ก็จะทำให้ ระบบวิจัยในเรื่องของการเงินเนี่ย มันเป็นระบบขึ้นมากเลยครับ